เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมพี่น้ำคนเดิมต้อนรับเข้าสู่เกม Guardian Tales แล้ววันนี้เซิร์ฟเกาหลีอัปเดตแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามันอัปเดต อะไรกันบ้างนะครับ บอกตามตรงนะครับผมอัดคลิปไปแล้วนะแต่ว่าไฟล์เสียงไม่ดีนะผมก็เลยต้องอัดใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันรับไปแล้วก็ อย่าว่ากัน <laughs> นะฮะ อัปเดตแรกนะครับเราไปดูส่วนของร้านค้ากันก่อน ในส่วนของร้านค้านะครับแพ็กเกจต่างๆก็จะมาเหมือนเดิมนะครับคล้ายๆเดิมแค่เปลี่ยนรูปภาพนั่นเองนะครับก็จะมีเป็นแพ็กเกจน้องฮารุกะแหละ นะ ก็จะมีของมีไอเนี่ยเหรียญฮารุกะ หินอัปเกรดหินอัพดาวนะครับหินแดงนะครับผมประมาณนี้ นะครับสำหรับน้องฮารุกะนะ แล้วก็ในส่วนของ costume นะครับนี่อย่างเท่นะครับแม่มดฮารุกะนะครับผมสาวน้อยเวทมนต์ <laughs> จะเป็นแม่มดฮารุกะนะแต่ว่าผมว่าตัว6ดาวสีมันฉูดฉาดกว่ามันสวยกว่านั่นเองนะครับ costume เจ้าหญิงนะครับสวยดีนะฮะ แต่จริงๆเจ้าหญิง6ดาวต้องมาแล้วนะใน costume A12 ครับ สวยงาม อ่ะอัปเดตต่อไปในส่วนของ summon นะครับก็จะมี ฮารุกะนะครับเข้ามานะครับสาวน้อยเวทมนต์บอกเลยว่าน่ารักนะครับมีหมาตามหลังด้วย เป็น6ดาวปุ๊บนี่อย่างกับ คนละตัวไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะผมได้สุ่มฮารุกะเป็นไปที่เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้สำหรับฮารุกะนะครับอัปเดตต่อไปนะในส่วนของอีเวนต์นะครับก็จะมีอีเวนต์ The New Hero นะครับผมของน้องฮารุกะนั่นแหละนะครับจะเป็น quest ต่างๆนะครับเพื่อที่จะทำให้น้องฮารุกะเนี่ยเป็น6ดาวได้แล้วก็อาวุธด้วยนะครับผมบวกกับเลเวลตัวละครนะครับเป็นภารกิจก็คือ เราต้องทำให้น้องเนี่ยขึ้นดาวนะครับ5ดาวก็จะได้เศษนะครับเศษสำหรับ ที่เราจะปั้นนะครับผม เศษอันเนี้ย นะที่เราต้องมีอ่ะ เขาเรียกว่าเศษวะเศษ6ดาวอ่ะ <laughs> คือตอนนี้ผมต้องทำน้องฮารุกะให้เป็น5ดาวนะครับถึงจะไอ้นี่ต่อได้เพราะตอนนี้คือเราต้องหาเศษธรรมดาอีก840นะครับถึงจะปั้นได้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีภารกิจนะครับคืออัพเลเวลนะครับผมอัพเลเวลน้องให้สุดอะเอาง่ายๆคืออัพให้สุดอะ ไม่ว่าจะเป็นการข้ามขั้นการทำอะไรเงี้ยคือต้องอัพให้สุดก็คือ อัพให้สุดให้หมดนะครับมันถึงจะได้ของตรงนี้เนี่ยอย่างเงี้ยอัพเลเวลก็จะได้มา เนี่ยมันจะมีเนี่ย3/5เนี่ยอะไรเงี้ยครับก็คือตามเลเวลนะมันก็จะได้นะครับประมาณนี้ ก็คือเอาง่ายๆมันจะได้เศษของฮารุกะมาเพื่อที่จะทำให้ฮารุกะเนี่ย เพิ่มดาวได้เร็วขึ้นแล้วก็อัพ6ดาวได้ไวขึ้นนั่นเองนะบวกเลเวลเนี่ยนะถ้าเกิดเราข้ามขั้น5ดาวปุ๊บตรงนี้มันก็จะได้รับอีกก็คือเป็นเลเวล130ก็คือเลเวลสุดนั่นเองนะครับแต่ว่าหมดแล้วนะครับอันนี้คือ5/5ละ เนี่ยปลด limit break นะครับผมก็คือต้องอัพ5ดาวก่อนปลด limit break ก็จะได้ส่วนของเศษเกลือแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เนี่ย awake นะครับใช้หิน awakening นะครับสำหรับฮารุกะนะครับ อัพให้ได้ถึง150ขั้นนะครับก็จะได้กล่อง ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็นี่คืออัพอาวุธนะครับผมอัพอาวุธ แต่อาวุธของน้องเนี่ยเรายังไม่มีนั่นเองนะครับก็เลยต้องปล่อยไปก่อนนะครับทำไม่ได้นะครับก็จะมี quest ฮารุกะเข้ามานะครับ quest ไม่ได้ยากอะไรนะครับเนี่ยรวมถึง quest ที่ต้องปั้นน้องไม่ใช่ปั้นอาวุธน้องให้เป็น6ดาวด้วยนะครับถึงจะทำได้นะครับ อย่างแรกก็คือปลด limit อาวุธนะครับ ก็คือข้ามเลเวลก็จะได้เศษไอ้นี่มานะครับแล้วก็ เมื่อปลดเสร็จปุ๊บก็ทำการอันนี้เขาอะไรวะ อันนี้จะสลักนะ สลักอาวุธขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ นะแล้วก็อันนี้คืออะไรครับ โอเค ก็คือ evolution อาวุธให้เป็น6ดาวก็จะได้ประดับ แค่นั้นเองนะครับสำหรับฮารุกะแล้วก็ อัปเดตอันนึงก็คือจะเป็นอันนี้ครับแต่อันนี้ผมดันกดรับไปแล้วไงประเด็นผมกดรับไปแล้วแต่ว่าเราขอไปอันนี้สัก อันหนึ่งครับจะได้เห็นภาพ ฮะ Dungeon Awakening เก็บดาวฮารุกะก็ได้มั้ง สักประมาณ20อันนี้ครับผมอยากนำเสนอนะครับ live event นะครับผมอันเนี้ยคือผมเคยส่งเรื่องไปนะครับนานแล้ว นะครับผมแต่ว่ามันเพิ่งจะทำมาจากปกติเนี่ยเราจะต้องกดรับทีละอันนะครับคือกดรับแบบเนี้ยเนี่ยทีละอันไปเรื่อยๆทีละอันคือมันเสียเวลานะครับแต่ว่าอันเนี้ยคือเขาทำมาใหม่คือมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มาก ให้เรามากดตรงนี้นะครับผมกดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถที่จะกดเลือกเลือกเลือกแล้วก็ไปได้เลยครับอย่างเงี้ยมันไวคือเราเลือกไปได้เรื่อยๆเลยครับ เลือกไปจนสุดอ่ะยกตัวอย่างก็คือเราเก็บสะสมไอหินอันเนี้ยไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็ กดไปยันสุดเลยนะครับผมแล้วก็มากดตรงเนี้ยกดอีกทีหนึ่งเพื่อรับของทั้งหมด นี่ บอกเลยว่าโคตรดีนะครับมันจะทำให้เราเนี่ย ทำอะไรได้รวดเร็วนะครับถ้าเกิดใครมี point เยอะๆก็กดเลือกทั้งหมดแล้วก็กดรับทีเดียวมันเป็นอะไรที่ดีมากๆและรวดเร็วมากๆนะครับ อันนี้ผมโอเคเลยทีมงานใส่ใจกับพวก Q&A ต่างๆที่เขา มีให้ถามแล้วเราก็ไปตอบอะไรเงี้ย มีให้เราถามมีให้เราตอบอ่ะเขาตอบเราเราถามเขา <laughs> ผมพูดเลยว่า อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงสุดท้ายเลยนะครับ มันจะเป็นในส่วนของเรื่องสั้นนะครับผม Life Story นะครับโหมดล้ำลึกนะครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของอันนี้มานะครับผม ประมาณนี้แหละ <coughs> ไม่มีอะไรมาก <laughs> หมดแล้ว ฮะ รู้สึกวิดีโอจะไม่มีนะใช่ไหม วิดีโอไม่มี โอเคไม่มีครับ อ่ะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ประมาณนี้แหละ หมดแล้ว <laughs> ไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ